ข้าวจะแข็งแบบใบลีบตรงเลย ใบตั้งตรงอย่างนี้ดีไหมอย่างเงี้ย
ดีดีครับดี
ถือว่าเป็นข้าวแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นข้าวที่เป็นแตกต่างกับที่เป็นเคมียังไงครับ
มันจะได้ฉีดสารเคมีแล้ว
โอ้ถ้าเราหว่านปุ๋ยไปนี่จะต้องฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ
ยาฆ่าหนอนแล้ว
ครับผม
แต่ตอนนี้หนอนยังไม่ลง
ยังไม่มีเลยครับ
<laughs> นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมก็คือทำให้ประหยัดค่ายา
ครับผม
ค่าแรงที่จ้างคนฉีดถ้าฉีดเองก็เปลืองค่าแรง
ครับ ครับ
นี่คือประหยัดก็คือประหยัดค่าแรงด้วยประหยัดค่ายาด้วย
ครับผม ครับผม
ถ้าเราหว่านปุ๋ย2 วันเท่านั้นแหละมาเลย
ครับ
ต้องมาฉีดยา
ครับ
<laughs> ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้แต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรล้วนประทับใจความแตกต่างยังไงครับหลังจากหมักเทนเดอร์
ครับ ดินที่ร่วนครับ
ดินจะร่วน
ดินร่วนซุยมันเวลาทำเทือกมันทำง่าย
อ๋อทำเทือกเวลาหว่านนะ
ครับ
อ๋อทำเทือก อันหว่านทำเทือกแล้วง่ายไม่เปลืองรถตี
ครับไม่เปลืองน้ำมัน
ไม่เปลืองน้ำมัน
ครับ
แล้วดินก็ร่วนซุยดีนะครับแล้วมันย่อยข้าวไอ้อะไรนะฟางดีไหม
ดีครับ
โอ้ย่อยฟางดีมากเลย
ครับ
ย่อยสลายฟาง
ไม่เห็นฟางเลย
ไม่เห็นฟางเลย
ไม่รู้ไปไหน
<laughs> โอ้มันละลายไปเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วอันนี้ผลงานจากการหมักเทนเดอร์ ไส้อะไรโอ้โหมีหอดขี้ไก่เดือนบัดเนี่ยภาคภาษาไทยหน่อย <laughs> มีไส้เดือนด้วยนะครับมีขวยไส้เดือนขึ้นมาแล้วนะครับนี่ข้าวอายุเท่าไหร่ครับกี่วันครับเนี่ย
เดือนกว่า
เดือนกว่า หมักเทนเดอร์อย่างเดียว ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย
เพิ่งวันใน2 วันนะครับ
หว่านปุ๋ยใบยกข้าวโอ้หว่านไปได้ 2 วัน
อันนี้มาแล้วเป็น
นี่หว่านไว้แล้วบ่
ตัวนั้นจะไม่ใช่สายไฟพุ่นบ่
โอ้นี่กำลังหว่าน เป็นยังไงลำต้นข้าวตั้งตรงแนวดี
ครับผม
มันบ่เผือมันบ่อ่อนเนาะ เขาเรียกว่าเขียวใบตั้งเขียวใบตองกล้วยอ่อน ไม่ใช่เขียวแบบเผือแบบเหมือนกับยูเรีย ถ้าเขียวแบบยูเรียมันอันตรายหนอนจะมา ปกติทำนากี่รอบครับปีหนึ่ง
3ครับ
3ครับโอ้3 รอบเลยเขายังเนี่ยเขาไอ้กข
ครับ ที่9ครับ
49
ครับ
อายุเท่าไหร่นี่
เดือน 120 มื้อครับ
120 120 วันโอ้ครับ นี่คือแปลงนานี่กี่ไร่เนี่ย
อยู่นี่7 ไร่ครับ
7 ไร่โอ้หว่านไปยกไปแล้ว7 กระสอบ
ครับ
โอ้ตอนแรกนี่หมักเทนเดอร์ โอ้หมักเทนเดอร์แล้วก็ทำให้ดินร่วนโอ้มีขุยเขือเดือน มีไส้เดือนขุยไส้เดือนขึ้นเต็มเลยเนี่ย แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์แล้ว เป็นธรรมชาติเรียบร้อยแล้วโอ้เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่คือที่จังหวัดบ้านนี่ยังนี่
บ้านผือครับ
บ้านผือตำบล
ดูทุ่งครับ
โดดทุ่งอำเภอ
เมือง
วันเมืองประเทศยโสธร
ครับผม
<laughs> ยโสธรไผบอกว่ายโสธรแห้งแล้งอยู่นี่คือน้ำไหลแต่มาแต่ไสเนี่ยน้ำอ่ะ
โอ้ยมาจากลำยั่งครับ
แม่นวะเขาปล่อยมาติ
โอ้ยมั่มธรรมชาติครับมามีแต่ใดครับ
โอ้ โอ้โหแผ่นดินทำแผ่นดินทองตัวเนี่ย
ปลูกให้หมด ครับ
นี่แหละทรัพย์ในดินเนี่ยเขาว่าเนี่ยมันบ่
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ เจ้าสัวคนหนึ่งเขาบอกว่าน้ำมันบนดินครับพี่น้องครับน้ำมันบนดินก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารเรานี่แหละครับมันขายได้ยิ่งกว่าน้ำมันอีกแม่นวะเอ้ยเจ้าว่ากินเขาเจ้ากินน้ำมันได้บ่บาทนี่
แม่นครับ
ไอ้ปลูกเขากินได้มั้ย นี่แหละครับชาวนาครับพี่น้องเราให้กลับมาเปลี่ยนมาใช้เทนเดอร์นะครับสารหมักย่อยสลายเทนเดอร์แล้วก็ กิ่งทองใบหยกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเห็นไหมไม่ต้องเปลืองยาฆ่าแมลง โอเคขอบคุณพ่ออนันต์มากครับพ่ออนันต์นะครับนี่เป็นคนให้สัมภาษณ์นะครับเป็นชาวนาจริงแท้แน่นอน
ครับผม
บ่แม่นนายหน้ามาหลอกเราเด้
บ่เด้อครับ
ของแท้เลย
ครับ
ขอบคุณมากครับ